พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูก
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ร้านแรกวันนี้ครับ ร้าน Premium Craft Pizza ครับ ตั้งอยู่ที่ อาร์ คิว Bike สุขุมวิท สี่สิบเก้า โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ เมื่อทานครบ หนึ่งพัน บาทนะครับ รับฟรีทันทีครับ mix sausage นะครับ มูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม โปรโมชั่นของทางร้านนะครับ ชุดปาร์ตี้เซ็ตจากปกติ สองพันห้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และยังแถมฟรีน้ำอัดลมอีก สอง ขวดใช้ได้ทุกสาขานะครับ แต่โปรโมชั่นหลักและโปรโมชั่นแฟนรายการไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ
Premium Craft Pizza ร้านที่เกิดจากผู้บริหารที่ชอบทานพิซซ่า จึงเปิดร้านพิซซ่าครับที่ใช้วัตถุดิบนำเข้าเกือบทั้งหมด มีสาขาถึง สิบสอง สาขาแล้วฮะ ไปอร่อยกับเมนูแรกเลยครับ Extra Cheese สี่บวกหนึ่ง พิซซ่าบางกรอบอบร้อนๆเลยฮะ ใช้ชีสถึง เจ็ด ชนิดด้วยกันนำเข้าทั้งหมด ทั้งหอม นัว เข้มข้น เอาใจสายชีสขนาดนี้จะอดใจไหวได้ยังไง เปปเปอโรนี่ฮะ พิซซ่ารสชาติสุดเข้มข้นครับ ใช้เปปเปอโรนี่ที่นำเข้าจากอเมริกาเพื่อให้สัมผัสถึงพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆ chicken wing ครับ ที่คุณครับสามารถเลือกคลุกซอสได้ตามที่ต้องการเลยครับ มีทั้งซอสบาร์บีคิวและซอส buffalo รสเผ็ดนั่นเองนะฮะ ทานคู่กับ ranch sauce ครับ สปาเกตตี้ truffle and mushroom ครับ เส้นสปาเกตตี้กับซอสทัฟเฟิลนำเข้าจากอิตาลีฮะ ใส่พาเมซานชีสครับ ที่บ่มกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ใส่ใจทั้งวัตถุดิบและวิธีทำขนาดนี้พลาดไม่ได้นะครับ Rocket Italian sausage salad นะครับ ผัก rocket สดออร์แกนิก มากับไส้กรอกอิตาเลียนครับ ที่ทางร้านเนี่ยปรุงรสเองทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อมทานง่าย มองข้ามไม่ได้เลยนะจ๊ะ
ร้าน Premium Craft Pizza ครับ ตั้งอยู่ที่ อาร์ คิว Bike สุขุมวิท สี่สิบเก้า โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ เมื่อทานครบ หนึ่งพัน บาทนะครับ รับฟรีทันทีครับ mix sausage นะครับ มูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย